เป็นจังไดแน่ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมา น้องอ๊ะอายสกุณาพรได้โชว์ศักยภาพของการเป็นผู้นำเต็มรูปแบบค่ะ ได้นำพาวงของเจ้าของค่ะ ออกไปโชว์ความสามารถนะคะ สกุณาแบนด์ซึ่งขอบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่เพิ่นได้เติบโตขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่ง เด็กน้อยอายุ สิบสอง ขวบคนนี้ พี่น้องคะสามารถควบคุมอ่า entertain แฟนคลับ เอฟ ซี ทางด้านหน้าเวทีได้อย่างงดงามบ่ว่าสิเป็นการเปิดตัววงของตนเองนะคะพี่น้องคะแล้วก็กล่าวปิดจ็อบตอนปิดปิดงานพร้อมพี่น้อง ถือว่าเป็นอีหยังที่ได้เห็นความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรอีกหนึ่งรูปแบบ พี่น้องคะสำหรับได้แยกสิทธิ์แล้วคือคะแนนเต็มสิบบ่หักเลยเด้พี่น้อง เรามองที่อายุก่อนอันดับแรกเรามองที่อายุน้องก่อน สิบสอง ขวบพี่น้องอายุ สิบสอง ขวบ แต่สามารถ ดูแลแฟนคลับ เอฟ ซี สามารถคุมด้านหน้าเวทีตอนทำการแสดงสามารถเล่นได้พี่น้องคะโดยบ่มีอีหยังติดขัดเลย ขนาดน้องไม่ค่อยสบายอ๊ะอายสกุณาพรยังไม่หายขาดจากอาการเป็นหวัดนะคะพี่น้องคะแต่น้องได้โชว์ความสามารถให้เฮาได้เห็น โอ้โหพี่น้องคะนี่เพิ่นเอิ้นว่าเลือดศิลปินจริงๆ และแววของเป็นผู้บริหาร แววของผู้นำเต็มร้อยเลยพี่น้องคะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องถ้ามีถ้าแม่ๆหลายคนมองย้อน มองย้อนเข้าไปนิดนึงสิเห็นถึงความปรารถนาดีที่พ่อจ๋าคนนี้เพิ่นเพิ่นเตรียมไว้ให้ลูกเพิ่นพี่น้องคะเตรียมอะไรเตรียมความพร้อมนี่แหละ การที่เพิ่นให้อ๊ะอายสกุณาพรออกมาอ่าใช้ความสามารถเฉพาะตนนะคะ ได้มีวงสกุณาแบนด์แล้วน้องก็ได้แสดงความสามารถ ถือว่าเป็นความสามารถอ่าเต็มรูปแบบของเพิ่นนะพี่น้องคือออกมา ไม่ใช่ว่าออกมาเป็นแค่ผู้ติดตามพ่อจ๋าซ้ำนั่นพี่น้องบ่แม่นว่าออกมาเป็นศิลปินรับเชิญ แต่แต่นี่น้องออกมาในนามของหัวหน้าวงอ่ะพี่น้อง แล้วเด็กคนนี้ทำได้พี่น้องคะสิ่งที่มหัศจรรย์อีหลีสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรได้สร้างความมหัศจรรย์ขึ้นให้เฮาได้เห็นขึ้นทุกวันพี่น้องคะแล้วความโดดเด่น โอ้โหสองสองสามงานมานี่บอกเลยว่า บอสน้อยอ๊ะอายของเราสวยสง่างามจริงๆ พี่น้องคะมาในชุดใหม่นะคะ ขนาดยังไม่เปิดฤดูกาลตอนนี้แม่ๆคนที่กำลังสิเห่อลูกสาวเห็นว่าสั่นพี่น้อง เพราะว่าแม่ๆนะคะหลายๆ กลุ่มบ้านฮักได้ทยอยตัดสุดงามๆตัดสุดน่ารักน่ารักที่เข้ากับ วัยกับความเหมาะสมของลูกสาว แล้วลูกสาวก็ใส่สุดหยังขึ้นก็งาม เพราะว่าสกุณาพรเพิ่นเป็นคนวาดทรงเพิ่นงาม เป็นเด็กที่มีสะโพก เป็นเด็กที่ รูปร่างสวยงามพี่น้องแล้วใส่อีหยังขึ้นก็งามกระโดดเด่น นี่คือความพิเศษในตัวของสกุณาพรน้องอ๊ะอายนะคะ พี่น้องคะ ซึ่ง ได้รับคำชมจากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี แบบเกินความคาดหมายพี่น้องสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ พบกับศิลปินหลากหลายนะคะ แต่น้องอ๊ะอายนะคะเพิ่นก็ได้ เหมือนได้แสดงทางด้านหน้าเวทีมากขึ้นนั่นแหละ เพราะว่าน้องเป็นออกมาในนามของเจ้าของวงอ่ะพี่น้อง เป็นผู้ที่จะ บ่ว่าสิเป็นการเปิดโตอีหยังต่างๆ ศิลปินต่างๆกะผ่านทางน้องอ๊ะอายสกุณาพร แล้วน้องก็ทำได้ไม่มีอะไรขาดเขิน นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากค่ะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะค่ะแล้วมีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนพี่น้องคะที่ได้ออกมารีวิว ออกมาเว้าถึงความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรของเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ บางคนก็บอกว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กที่เก่งมาก ด้วยความสามารถหลากหลาย ติดตามมาตั้งแต่วันที่บอสนกไปรับน้องถึงบ้าน เด็กคนนี้คือสุดยอดอ๊ะอายสกุณาพรแบนนะคะอ๊ะอายคือนักร้องที่ร้องเต้นยิ้มไปพร้อมกันเก่งมากลูก ขอบคุณผู้ชายที่ชื่อพงศกรที่มองกลางไกล มองออกมองเห็นถึงความเป็นไปได้ของลูก จะไปได้ดีจะไปได้สวนสวยบนเส้นทางที่พ่อปูทางให้ คำที่ว่าจะเก่งแบบอ๊ะอายมันยาก พ่อจ๋าเขาดูคนออก ผลผลิตกำลังเจริญเติบโต ขอบคุณลมใต้ปีกที่น่ารักทุกทุกท่านขอให้ได้กลับไปเป็นล้านๆเท่านะคะนะคะพี่น้องคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ จากคนที่ไม่เคยดูหมอลำ ดูหมอลำเป็นก็เพราะอ๊ะอายนี่แหละค่ะคำนี้ยายสิทธิ์ได้ฟังบ่อยมากพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริงสำสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี บางคนบ่เคยเบิ่งหมอลำ แต่เห็นความน่ารักความความพิเศษในตัวเด็กคนนี้ทำให้เป็นเป็น เอฟ ซี ขาประจำเลยพี่น้องคะคือออกไปไหนบ่ได้เลยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะพี่น้อง อ่า เก่งมากเลยค่ะ ลูกพ่อจ๋าน่ารักด้วยจ้า พัฒนาตัวเองขึ้นไปดีมากๆค่ะ เก่งมากเลยค่ะ พ่อจ๋าคงจะภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆ ภูมิใจสิคะแม่ ขนาดพวกเราเป็น เอฟ ซี เรายังภูมิใจในความสามารถของน้องอ๊ะอายเลยใช่ไหมคะ บอสน้อยสุดยอดมากเลยค่ะ เก่งเกินตัว จริงๆค่ะพ่อสันพี่น้องคะ เด็กน้อยคนเก่งของพ่อจ๋าชุดสวยทั้งชุดทั้งคนสมกันเลย สมเป็นบอสน้อยเหมือนพ่อจ๋าพูดเลยนะคะพี่น้อง คือเสน่ห์บนเวทีอีกอย่างก็คือการพูดจามีเสน่ห์น่ารัก อีหลาไม่ลืมที่จะขอบคุณทุกครั้ง เสน่ห์บนเวทีอีกอย่างคือการพูดจามีเสน่ห์น่ารักค่ะ อีหลาไม่ลืมที่จะขอบคุณทุกครั้งไป แบบน่ารักมากเลยนะคะ อ่า เก่งมากครับ สุดยอดมากเลยเลยครับอ๊ะอาย พี่น้องคะยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าถ้าไผได้เห็นถึงความสามารถของอีหลาแล้วเมื่อคืนหลงรักเด็กคนนี้มากขึ้น เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลย นี่คือเด็กอายุ สิบสอง ขวบนะคะ ที่มีวงเป็นของตนเองแล้วก็มีความสามารถพิเศษที่หลายๆ คนต้องยอมรับการที่พ่อจ๋าพงศกรเพิ่นปูทางให้พี่น้องมองเห็นไปบัดนี้พี่น้องคะว่าเพิ่นวางอนาคตให้ลูกเพิ่นสวยงามส่ำใด การที่มีสกุณาแบรนด์หรือว่าวงของน้องนี่แหละทำให้น้องได้แสดงความสามารถหลากหลาย ได้เป็นโตของของได้ออกมาคุ้มเวทีเองได้ออกมาเปิดโตศิลปินเองอีหยังหลาย ๆ อย่างที่สกุณาพรทำได้นะคะ เด็กคนนี้พิเศษจริง ๆ พี่น้องคะค่ะสำหรับวันนี้ฝากความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ